คะ พี่ๆ แกไม่ได้หยุดมือเลยนะคะ ดูลีลาการตำ ค่ะ ถ้าพี่กลับไทยเมื่อไหร่อย่าลืมเลี้ยงพี่บ้าง ยินดีมากค่ะ น้องเลี้ยงค่ะ ค่ะ แล้วน้องสั่งส้มตำไว้ก็วางไว้ตรงเนี้ย <laughs> รถยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ รถขอไลค์ก่อน <laughs> แกก็น่ารักมาก ค่ะ ขายดีมาก แล้วแบบวัตถุดิบ สู้ๆครับพ่อค้าคาวบอย <laughs> วัตถุดิบก็สดนะคะพี่ แล้วแกก็สะอาดด้วย ของแกก็สดใหม่ ปลาร้านี่กินแบบโหสุดยอดนะ ครกเหล็กนะคะพี่รัฐไม่ใช่ครกธรรมดา ถ้าครกธรรมดาคงแบบเอาไม่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นถนนบางนาตราดค่ะ นี่อยู่หน้าเซ็นทรัลบางนาค่ะ น้องอยู่หน้าเซ็นทรัลบางนา นี่ค่ะ ก็จะมี พนักงานในเซ็นทรัลนะคะ แม้กระทั่งแบบบุคคลทั่วไปที่เขาแบบ ผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยเขาก็สั่ง เมื่อก่อนเนี่ยยิ่งขายแบบ เมื่อก่อนนี่ยิ่งแบบ ข้างหน้าบิ๊กซีอ่ะเขาเป็นลานตรงนี้ใช่ไหมคะเขาเป็นลานกว้างเงี้ย ขายของตอนเย็นน่ะ โอ้โห แกยิ่งขายดี แกขายดีแบบ อันนี้คือแบบว่าซอฟต์แล้วนะคะ แต่สมัยก่อนนะแกขายดีมาก ขายดีจริงๆ ขายตั้งแต่ลูกแกยังเล็กๆ จนลูกแกโตเข้ามหาลัยจนเรียนจบอ่ะ แบบ ลูกสาวไม่รู้ว่าน้องได้ทำงานข้างนอกหรือเปล่า แต่เวลาเข้ามาก็จะเห็นน้องมาช่วยรับออเดอร์ให้ ครกเหล็กใช่ค่ะ เวลา น่ะค่ะ แล้วสากใหญ่มาก คิดฮอดบ้านเหรอ <laughs> พี่สุมาค่ะพี่สุมา อืม เพราะว่าตรงนี้จะเป็นหน้าบิ๊กซีอะค่ะ เดี๋ยวน้องถ่ายให้ดู ถ้าเป็นด้านหน้า ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะ ตรงเนี้ยเต็มเลย ขายของเต็มเลยตรงนี้ แต่ตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ได้อนุญาตให้ขาย เนี่ยค่ะ มันเป็นลานกว้างๆหน้าบิ๊กซีบางนา แล้วก็ ตรงนั้นนะคะ ตรงข้างหลังอะเซ็นทรัลบางนา ตรงมันจะมีร่มสีเขียวอะค่ะ อันนั้นตรงนั้นก็จะเป็นแบบ ขายของเหมือนกันตลาด ก็จะมีมอไซค์วินข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ ข้างเซ็นทรัลบางนา ขายดีมาก ขายดีมากค่ะพี่ๆ ค่ะ บ้านเราอะไรก็หาทานง่ายค่ะพี่สุ โอเคค่ะ น้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่ๆ เดี๋ยวรถไปเอาน้องสกายต่อ <laughs> เอาน้องกายไปฝากอาบน้ำไว้ พอดีเขาน่าจะได้แล้ว น้องน่าจะเสร็จแล้ว นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เหรอคะ เห็นหน้าพ่อค้าใช่ไหม <laughs> ไหนน้องอะ มีคนอยากเห็นหน้าพ่อค้า นี่ นี่ไง พี่ๆเห็นกันไหม หล่อไหม หล่อไหม